ผมขอเชิญพบกับรถเกี่ยวข้าว TAMCO All New Pro รุ่นใหม่ C Series C 2004 ครับ ผมขอแนะนำ รถเกี่ยวข้าว TAMCO All New Pro รุ่นใหม่ รถเกี่ยวข้าว C Series รุ่น C 2004 เป็นรถเกี่ยวที่พัฒนาเพื่อลูกค้าอีกกลุ่มที่ต้องการรถเกี่ยวข้าวขนาดเล็กเหมาะสมกับการลงทุนแต่ยังคงคุณภาพและประสิทธิภาพในการทำงาน เพื่อความมั่นใจว่าสามารถคืนทุนได้ และสามารถประกอบการได้อย่างมั่นคงครับ แนวคิดที่เราทำรถเกี่ยวข้าว C 2004 เราคิดแบบนี้ครับ C 2004 ต้องเป็นรถเกี่ยวข้าวขนาดเล็กที่สามารถทำงานได้จริงโครงสร้างนะครับต้องมีความแข็งแรงในทุกๆส่วนเริ่มตั้งแต่ระบบเฟรมช่วงล่างนะครับ C 2004 ก็ยังเป็นระบบ X-Frame Pro เพียงแต่พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้มีการลดน้ำหนัก ตัวเดินหรือ Reduction Gear นะครับ เราก็ออกแบบพิเศษเพื่อความเหมาะสมของรถเกี่ยวของขนาดของความเร็วของการเกี่ยวท่านสามารถวิ่งไปทำงานในทุกสภาพพื้นที่ของประเทศไทยแล้วสามารถทำงานได้ในทุกสภาพของพื้นที่นาเหมือนกับรถรุ่นอื่นๆของรถเกี่ยวข้าว TAMCO ครับ มาถึงระบบ ตู้นวดนะครับเราก็ปรับปรุงเรื่องโครงสร้างของระบบนวดเสริมความแข็งแรงให้สามารถทำงานได้ ตะแกรงบนตะแกรงล่างเราก็ออกแบบพิเศษเพื่อให้ นวดข้าวได้ทุกแบบทุกสภาพและยังคงความสะอาดในการนวดลดความสูญเสีย ระบบหัวเกี่ยวคอเกี่ยวนะครับก็คงวิธีการทำงานความแข็งแรงแบบรถเกี่ยวข้าว TAMCO ที่ท่านเคยใช้นะครับ ล้อราวพาเกียวซุปเปอร์ทอร์นาโดนะครับขนาดใหญ่เท่ากับรถทุกๆรุ่นนะครับความแข็งแรงของล้อราวพาของคอเกี่ยว ของสปริงของทุกๆอย่างนะครับเราคำนวณ สัมพันธ์กันหมดจึงเป็นแนวคิดที่บอกว่า รถเกี่ยวตัวเล็ก เล็กอย่างไร จึงจะมีคุณภาพจึงจะมีประสิทธิภาพ และสามารถทำงาน ให้ท่านคืนทุน และ ธุรกิจที่ท่านทำเนี่ยมีความมั่นคงได้ครับ สำหรับเหตุผลข้อที่2นะครับคือ เราต้องหาความสมดุล ของ คุณภาพ ประสิทธิภาพ และก็ สมรรถนะ ที่จะทำให้ว่า รถเกี่ยว C2004 เนี่ย ที่จะทำงานได้สำเร็จเนี่ย ควรจะ เป็นเท่าใดแค่ไหน อย่างไรนะครับ ซึ่ง เราก็ได้มีการคำนวณทดสอบทดลองกันแล้วครับ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องดูคือ เมื่อข้าวเข้าไป ในระบบเกี่ยว ความสมดุล ความต่อเนื่อง จากการที่ข้าวเข้าไปไหลเข้าไปสู่ระบบนวด ระบบทำความสะอาด นะครับขึ้นถังเก็บ แรงมากของเครื่องยนต์ ทุกๆอย่าง ต้องสัมพันธ์เป็นระบบเดียวกัน ไม่มีการติดขัด และก็ได้คุณภาพและประสิทธิภาพก็คือ ข้าวสะอาด ปราศจากสิ่งเจือปนแล้วก็ ลดความสูญเสีย ที่ชาวนาเคยเจอนะครับ ในรถเกี่ยวข้าว TAMCO All New Pro C Series C 2004 นะครับ เรามีเครื่องยนต์ให้ท่านเลือก 2 แบบ ทั้ง 2 แบบเป็นเครื่องใหม่นะครับ ส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่น เครื่อง Isuzu 4BG1 123 แรงม้า และใน C 2004 นี้ ท่านสามารถเลือกเครื่องยนต์ 6 สูบ Isuzu เครื่องใหม่ รุ่น 6BG1 175 แรงม้าได้ครับ และผมมีความมั่นใจว่ารถรุ่น C2004 นี้นะครับ ก็จะตอบโจทย์ของ ลูกค้ากลุ่มที่ต้องการรถเกี่ยวขนาดเล็ก แต่ทำงานได้จริง คืนทุนจริง และสามารถทำให้ อาชีพประกอบธุรกิจรับจ้างเกี่ยวข้าวของท่านเนี่ยมีความมั่นคงต่อไปครับ